สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn นะคะ วันนี้จะมาทำ สมูทตี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นผักผลไม้สามชนิดนี้ค่ะ carrot avocado แล้วก็แก้วมังกรค่ะ ตามไปชมเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาจัดการกับผักผลไม้ก่อนนะคะ avocado นี้ก็มีโปรตีนสูงนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุสูงนะคะ มีไขมันเยอะแต่เป็นไขมันที่ดีนะคะ มีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ และก็เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานด้วยค่ะ เพราะว่า avocado ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เราก็ปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เราจะนำไปปั่น เดี๋ยวเราเตรียมผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกันค่ะ ต่อมาแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็มีแร่ธาตุและวิตามินสูงเช่นเดียวกันค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะว่าแก้วมังกรนั้นมีกากใยสูงนะคะ มีเนื้อเยอะทานแล้วอิ่มท้องนะคะ ก็แถมยังช่วยให้ผิวพรรณนะคะ เปล่งปลั่งดูสดใส มีน้ำมีนวลด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นเพื่อที่มันจะปั่นง่ายขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ผักผลไม้หาทานได้ง่ายนะคะ avocado ก็อยู่ในช่วงฤดูก็มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ ต่อมา carrot ค่ะ carrot ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าช่วยบำรุงสายตานะคะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปั่นค่ะ เราก็ปั่น avocado ก่อนนะคะ จะทำเป็น สาม สี่ชั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ใส่โยเกิร์ตลงไปด้วยนะคะ อันดับแรกปั่น avocado นะคะ ใส่น้ำ น้ำต้มสุกเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันหนืดเกินไปเนาะ แล้วก็นำมาจัดใส่แก้วได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาปั่น carrot กันนะคะ อันนี้ออนหั่นใหญ่ไปนะคะ ทุกคนก็หั่นเล็กๆลงหน่อยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ ก็ เติมน้ำต้มสุกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำไปปั่นนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่ น้ำผึ้งหรือว่า น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ เพิ่มความหวาน แต่วันนี้ออนจะใส่ น้ำผึ้งกับแก้วมังกรนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำมาเท ราดต่อเป็นชั้นที่สองเลยค่ะ สีสันนะคะ หน้าตา มาแล้วนะคะ เริ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ ต่อมา เป็นแก้วมังกรนะคะ เราก็นำมา ปั่นเช่นเดียวกันค่ะ แก้วมังกรก็จะช่วยดับร้อน ดับกระหายได้นะคะ แก้วมังกรก็ มีเนื้อเยอะนะคะ ทำให้อิ่มท้องนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ทานได้เยอะก็ไม่อ้วนค่ะ ใส่น้ำผึ้งตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำต้มสุก แล้วก็ปั่นนะคะ เสร็จแล้วชั้นที่สามออนจะใส่โยเกิร์ตนะคะ เป็น กรีกสไตล์โยเกิร์ตนะคะ เป็นแบบรสจืดเนาะ ก็ใส่ลงไปอีกหนึ่งชั้น แล้วก็จะราดชั้นสุดท้ายด้วยน้ำปั่นแก้วมังกรปั่นนะคะ นี่ค่ะ layer สุดท้ายของเราก็คือน้ำแก้วมังกรปั่นก็ แค่นี้ก็ทานได้แล้วค่ะ เป็นน้ำดื่ม น้ำสมูทตี้ที่มี ประโยชน์เพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ไปทำตามกันได้นะคะ แล้วเอาไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ